สมหญิงไปใส่
กำลังที่ไปตัดกล้วย
ตัดกล้วยเฮ็ดหยัง
ใช่ เพราะว่ามีคนมาซื้อไง
โอ้กล้วยสวนเธอน่ะ
มีคนมาซื้อใช่ มีคนมาซื้อก็ต้องไปช่วยกับยาทามาตัดกล้วยไง เอามาขายจะได้หาเงินเพิ่มไง
โอ้โห กล้วยขายได้เลยเหรอ
ใช่ขายได้
ป้าด
เออโอ้ยกล้วยสมหญิงหวานแท้เนาะ
อืม ไปไปไป
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ
โอ้ มีคนมาสื่อกล้วยแล้วตัวนี้นะกางเกงในเนี่ยมันยาวไปนะ เอ้ยไม่ใช่กางเกง <laughs> ใส่กางเกงในหรือเปล่า
แม่เท่าอันนี้ไม่ได้มันบอก
นี่มันยังไม่แก่
ยังไม่แก่
เริ่ม
เราตัดเฉพาะที่แก่
อ๋อ
โอ้ย
ระวังมือ
อย่าถ่ายอย่าเล่นเด้ออืม
ไหนเด้อโอ้
นี่ไง
ตัดต้นมันด้วยตัดครึ่งหนึ่งนี่
ฮะ
ฮะ
อ๋อ เอา เอาเอาลูกมาแล้วก็ต้องเอาตัดต้นมันด้วย
ต้นลงด้วย เออ ต้นมันด้วย
ทำไมอ่ะ
ให้มันเลี้ยงลูกไงจะเป็นปุ๋ยต่อ
โอ้ อันนี้เพิ่งรู้นะนี่ ตัดแล้วก็หั่นหั่นหั่น
อันนี้ตัดเหรอทางนั้นก็ออกเป็นมวยไทยไหม แม่ ถอย
สมหญิงขาหักเด้
เอามีดก่อนสิ แล้วก็ทำไม้
รอก่อนแม่ มา มาบักหามึง
พ่อพ่อ พอพอ เออ ใช้มีดง่ายกว่า กลางครึ่งต้นมันน่ะนะ
ทีเดียวขาดเลยแม่
หนึ่งสอง
ว้าย
ทีเดียวขาด
มันเบาไปอีก
แรงหั่นอีก เออ
เออ
ไม่ยาน
ตัดนี้เลย
แล้วก็ตัดตัดสับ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 ไปไว้ตรงโคนมันน่ะ
คน
ไม่อะว้ายอะว้ายาวว้ายาว
บังมือเจากของเด้อไปเอาไปใส่ตรงโคนมันทีเนี้ย
สู้
โอเค หิ้วไปด้วย ต้นใหม่ต่อ หิ้วกล้วยไปด้วย ไป
พวกเรา
อย่าให้มันโดนเสื้อ
ไปต่อ ว้าว้า
ดีล่าหลายเลยสมหญิงโอ้
อันนี้ปุ๋ยมัน
อืมนู่น
บอละเนาะ อันนี้ต้นไม้ อันนี้ไม่เอาแล้วใช่ปะ
เอา เอา
เพราะเรา
ดอกไม้แม่ด้วยน่ะ
เพราะเรากำลังคุยอยู่ว่า
ตัดกะตัดกลางต้นมาเลยป่ะแม่
ลงไว้มันเลี้ยงลูก
เอาออกไม่ได้แม่ ว่าแล้วทำไมมันไม่แรงอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้อาปาก
เออ เออ น่ะยายลี่ล่าอะไรสมหญิงอะ เหมือนกดดันอะไรมา น่ะน่ะเอาให้มันเป็นระเบียบหน่อยสิสมหญิงโอ้ยอยู่ท่าหนีก่อน <laughs> ลีลาหลายเนาะแสดงพลังให้ใครดู
บ่มีหมูเนาะ
บ่มีหมู ระวังต้นดอกไม้อย่าทาเด้อ ห้ามโดน นั่น <laughs> เร็วๆอ่ะน่ะนะไอ้ไอ้ที่เหลือรออยู่เร็วๆนั่นนั่นนั่นน่ะ
อันไหน โอ้โหอันนี้อันตรายด้วยนี่นะ
ต้นทุเรียน ฮะ
อันนี้ทุเรียน
ใช่ <laughs> ใช่
อันนี้พ่อหลอดมาโบกมาเป็นปีแล้ว
เธอห้ามพลาดโดนเลยนะ
จ้าขออนุญาตก่อนเด้อขออนุญาตนะ
เธอต้องเอาองศาให้ถูกนะเว้ย
อือหือเหม็นมากอะ
อะไร เหม็นอะไร
กล้วยอะทำไมไอ้พวกนี้ไม่ล้างกล้วยอะวะ ชูอ้าโอ้ยคือหนักแทะ
อันนั้นต้นทุเรียน อืม อันนี้ลูกสวยนี่นะ โอ้ อันไหนอีก มีอีกไหมนี่ ตัดต้นด้วย
โอ้ยยากแท้เนาะ โอ้ย โอ้ยมันแข็งแรงมากเลยอะทำไมพ่อหลอดจะไม่มาสร้างบ้านกับต้นมะม่วง
ฮะ
<laughs> ต้นกล้วยอะมันแข็งมาก
ต้นกล้วยต้นมะม่วง เธอไม่มีแรงตัดเองหรือเปล่า
อ้าวโอ้ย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 โอ้โห ใหญ่มากต้นต้นใหญ่ขนาดนี้ได้กล้วยแค่นี้เหรอได้ฮะ
จมเป็นเนาะ อืม หญิงตัดทุกอันก็น่าจะไม่เสร็จลีลาเยอะมาก ถอย
เข้ามาอีก ขออีกทีนึง
เอายังไงทีเดียวให้ขาด
ทีเดียวให้ขาดเลย
ทำได้เปล่า เรียก
เอาตัวยาว
ลีลา ลีลา
เอาตัวยาวเด้อ
เอาตัวยาวเด้อ
ทีเดียวให้ขาดสิ
เอาทีเดียวให้ขาดดิแม่บอก เอาไม่ใช่ทำไมกล้องไม่หัน
วนไปวน
เดี๋ยวไปตักมะม่วงก่อนนะ
ไม่ต้อง โอ้ยเล่นบ่เศร้าเนาะ.